สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มากินบักม่วงป่าจ้า บักม่วงป่าจ้าพี่น้อง เดี๋ยวจะซิมคำแรกให้เบิ่งเลยจ้าพี่น้อง ม่วงป่า ส้มคัก ทั้งส้มทั้งแซ่บ มันก็มีเสียงนกเขามาจักหน่อยหนึ่ง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง ฮ้อนคัก